คือหนูเคยคิดว่าหนูอยากเลี้ยงหมากับแมวใช่ไหม
ก็จะพา ไม่ให้ดูแล้ว
แต่แม่ไม่อยากให้เลี้ยงแม่ไม่ให้ซื้อ
ไม่ให้
เพราะฉะนั้นถ้าทุกคนซื้อมาให้อ่ะ ก็จะได้เลี้ยง
เอาปลาคาร์ฟก่อนได้ไหมไม่
เพราะปฏิเสธไม่ปฏิเสธ
ดูจบ อด อดดู มีงานจีสุดที่เขา
มีแผนละ
ไม่ดูใครดูสแตมฟอร์นะ คิดถึงใจแล้ว
โอ้ยเรามาเสียวอีหลีโอ้ยเอามาอีหลีก็เอามาหลุดมา
คิดถึงเหมือนกันนะ
กล้าซื้อกับกล้าเลี้ยงคือกันละวะ
เหลืออยู่สองนาที
เอามาเลย นี่ขอวัวคนละตัวจากทุกคนรวยเลยเนาะ
จบแล้ว แล้วคา
ทำคอกวัวนี่รวยเลย ขอวัวน้อยจากทุกคนคนละตัว
เก็บค่าลงไปช่องสามได้สองบาทละจบนี้เหรอ
เอาลูกแพะไม่จิ๋วโอ้
เขานัดแต่งหน้าตอนเก้าโมงแต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะไปที่งานกี่โมง นี่ทีนี้พูดกันนะแกนะโอ
อยากเลี้ยงหมาปอมอะน่ารักดี
้ นั่นโอเคค่ะ
อยากจริงๆหนูอยากเลี้ยงหมาปักอะ
รับปริญญาวันที่สามสิบสิงหา
หมาปักตัวเล็กๆอะ แบบแต่ไม่อยากให้มันโตอะ
ที่แบบอ๋อที่สามสิบเอ็ดสิงหา
ไม่อยากให้มันโตอะ ไม่เอาแมวตัวเล็กๆอะแมวแคะอะ แมวที่มันไม่โตอะเขาเรียกอะไร
โอเคค่ะ ขอบคุณครับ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  มีแต่ว่าเส้นไหน
ถ้าเลือกได้เอาแมวดีกว่า อยากเป็นเด็กเลี้ยงวัว
กดใจแทนนะคะขอบคุณค่ะ
แมววัดอืม อืม